สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มากันในช่วงประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของดีลที่จบไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าดีลใหญ่นะ ที่หลายๆท่านตั้งตารอคอย โดยเฉพาะแฟนสเปอร์ครับ ดีลของแกเรตเบลนะครับ จบเรียบร้อยนะครับ ในรูปแบบของการยืมตัวนะครับมันมันมีเหตุผลหลายอย่างเนาะ ค่าเหนื่อยนะครับ ใครจ่าย เมื่อคืนนี้มันมีเรื่องราวของดาลี่อาลี่อ่ะนะครับ ถ้าใครตามข่าวการย้ายทีมเนี่ยของสเปอร์เนี่ย ช่วงนี้น่าสนใจตรงที่ว่า มาดริด อยากได้อาลี่ไปเล่นนะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเข้ารายละเอียดของข่าวเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นจากดีลที่จบไปแล้วก่อนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เปลี่ยนหลายอย่างแฟนเลสเตอร์ซิตี้ได้เฮแล้วนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เป็นข่าวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่ accept deal นะครับ เซอร์จิอันเดร ยืมตัวมาก่อน สาม ล้านยูโร แล้วเซ็นขาด ยี่สิบสี่ ล้านยูโร ดีลนี้จบแล้วนะครับ เตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วก็ Official อย่างเป็นทางการขอแสดงความยินดีกับแฟนเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับคริสไวเดอร์นะครับ ก็ประกาศเซ็นสัญญากับฟอรารินโบลูกันนะครับ ซึ่งเป็นกองหน้าเยาวชนของสโมสรอาร์เซนอลนะครับ มีรายละเอียดการย้ายทีมแบบเป็นทางการ ในอนาคตนะครับ สิบห้า ล้านปอนด์ ก็รอดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ดีลเนี้ยบรรลุข้อเสนอเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรโรม่านะครับ โรม่าวันนี้ปิดดีลนะครับ มาราชคูลูบาร่านะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่หลายทีมนะครับ คูลูบาร่านะครับ ย้ายมาร่วมทีมโรม่านะครับ และเดินทางมาถึงเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับโรม่าด้วยนะครับ อัปเดตนะครับ ดีลที่จบไปแล้วบ้างนะครับ สโมสรลีดส์ยูไนเต็ดก็ประกาศเซ็นสัญญากับคริเซซิโอซูมิริรีนะครับ จากสโมสรเฟยนูร์ดนะครับ ก็ไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับ เซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วนะครับ สโมสรอาร์เซนอลนะครับ ก็ปิดดีลนะครับ ผู้รักษาประตูจากสโมสรอาเดจองนะครับ ก็ ก็เป็นใครนะ อาลูน่าอเล็กซ์ ลูนาซอนนะครับ ผมเรียกสั้นๆว่าลูนาซอนแล้วกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็อาร์เซนอลก็มาร์ติเนสก็ไปอยู่กับแอสตันวิลล่าแล้วนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สนใจนะครับกองหน้าวัย สิบแปด ปีของสโมสรแอตแลนตานะครับที่ชื่อว่าอามัดทอเร่นะครับจริงๆแมนยูเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นข่าวกันนักเตะเยอะมากแต่ว่าบางดีลก็ไม่สามารถจบได้นะครับวันนี้สนใจกองหน้าดาวรุ่งของแอตแลนตานะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของเซสโคลาซิเน็กนะครับก็ล่าสุดนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนสนใจที่เซ็นสัญญานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาลเก้และโรม่าเนี่ยเคยสนใจมาก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนอีกทีมนะครับ ซิสโคลาซิเน็กก็ต้องย้ายทีมอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับ อัปเดตดีลที่จบไปแล้วอีกนะครับสโมสรเบียร์ลิวก็ประกาศเซ็นสัญญากับ นักเตะของวัตฟอร์ดที่ชื่อว่าพาวิสเอสพิเนียนนะครับก็ เซ็นสัญญาด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญา เจ็ด ปีนะครับไม่ค่อยจะค่อยเห็นเนาะเซ็นสัญญา เจ็ด ปีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรฟิออเรนติน่าก็ประกาศเซ็นสัญญากับโบชาเวเลโลนะครับก็เป็นการเซ็นสัญญาแบบฟรีๆนะครับเซ็นสัญญา สาม ปีจากอินเตอร์มิลานนะครับ เปิดตัวเรียบร้อยนะครับสำหรับดีลที่จบไปแล้วนะครับสโมสรแอสตันวิลล่าก็ประกาศเซ็นสัญญากับเอลเรมิโนมาติเนสครับจากอาร์เซนอลนะครับด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เซ็นสัญญา สี่ ปีนะครับคือมาติเนสเนี่ยขอความการันตีเป็นเบอร์หนึ่งของทีมไม่ได้ก็ย้ายมาเป็นเบอร์หนึ่งของแอสตันวิลล่าตามนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสร อาร์ ไอ อะไรนะนิวคาสเซิลปล่อยให้อามูโตะนะครับยืมตัวไปอยู่กับสโมสโมสรเออิบานะครับก็ยืมตัวตลอดฤดูกาลนะครับก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้ก็ประกาศเซ็นสัญญากับคิมมี่โจวิกส์นะครับก็เป็นนักเตะของสโมสรลุสโพซานนะครับก็ตามนี้นะครับก็ดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เสริมทัพมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโมเสคีนนะครับอเล็กซ์ไอโวบี้นะครับทีโอวอลคอต อ่ากิฟฟี่ซิกุซันนะครับนักเตะเหล่านี้นี่ก็คืออยู่ในทัดอยู่ก็คือสโมสรเอเวอร์ตันจากจะขายนะครับรวมถึงเบอร์นาร์ดด้วยนะครับก็ตามนี้นะครับอันเชลติเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของเซคิโอเลกุลอนผมไปพูดในข่าวแบบละเอียดดีกว่านะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของอ่า ใครนะ โรม่ากับยูเวนตุสอ่ามีการคุยกันนะครับวันนี้ อยากจะเซ็นสัญญากับมัตเรียเดชิโอนะครับก็วันนี้เขาคุยกันแล้วนะว่าอ้าวตกลงย้ายหรือไม่ย้ายคือตอนนี้ รอ official อย่างเป็นทางการเลยนะครับเพราะว่าเวลาในตลาดนักเตะเนี่ยคือเขาเจรจากันไวมากเลยในอิตาลีนะครับก็ตามนี้นะครับโรม่าอยากจะเซ็นสัญญากับมัตเตียเดชิโอของยูเวนตุสและก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะครับก็ตามนี้นะครับ สโมสรอินเตอร์มิลานนะครับก็ กำลังจะปล่อยตัวดีโก้โกดินนะครับไปอยู่กับไปอยู่กับสโมสรกายาลี อันโตโรวิดาล กำลังจะย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับก็ตอนนี้ดีลใกล้จะจบแล้วนะครับ เปิดตัวนะครับเอเมริกโอบาเมยองนะครับกับสัญญาสามปีกับอาร์เซนอลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคำถามสำคัญนะครับโอบาเมยองเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะครับในสื่อนี้บอกไว้นะครับมากกว่าเดิมอีกนะครับได้รับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็เซ็นยาวสามปีเลยนะครับทำลายเพดานเดิม สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ของอาร์เซนอลไปเรียบร้อยนะครับ ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับหมดไปแล้วนะครับสำหรับตลาดนักเตะนะครับคราวนี้ผมจะพาทุกท่านมาเข้าประเด็นของข่าวแล้วว่าเรื่องราวของแกเรตเบลนะครับเซคิโอเลกุลอนที่หลายๆคนสนใจอยู่นะครับล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดเลยเมื่อเจ็ดนาทีที่ผ่านมานะครับ สโมสรสเปอร์นะครับประสบความสำเร็จในการยืมตัวแกเรตเบลอย่างเป็นทางการนะครับเบลจะเข้ามาเล่นให้กับสเปอร์ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ซีดินซีดานนะครับหยุดนำเสนอรายละเอียดของเบลไปแล้วนะครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับว่า เงื่อนไขสำคัญในการยืมตัวหนึ่งปีเนี่ยจะประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็สเปอร์ยินดีจ่ายเงินนะครับในครั้งนี้ ในการยืมตัวสิบสามล้านปอนด์นะครับเบลออกจากสเปอร์ไปในปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็เซ็นสัญญากับมาดริดในราคา แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติโลกในเวลานั้นนะครับก็ถือว่าสเปอร์ได้เบลกลับมาละนะครับเพราะว่ามัน มีที่เดียวที่เหมาะนั่นแหละเบลนี่แหละนะครับที่นี่ส่วนค่าเหนื่อยประเด็นสำคัญ มาดริดจ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียดเชิงลึกนะครับเขาได้บอกไว้นะครับว่าดาลีอาลีนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการยืมตัวไปเล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริด แล้วเรอัลมาดริดเนี่ยก็จะจ่ายค่าเหนื่อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับสเปอร์แทนในการยืมอาลี ส่วนเบลนะครับเบลเนี่ยมีอยู่สองทางก็คือจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อว่ามาดริดจะจ่ายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสเปอร์อาจจะต้องจ่ายในการยืมตัวครั้งนี้นะครับมันเป็นรายละเอียดที่มากกว่าในข่าวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสรุปนะครับสเปอร์นะครับยินดีกับแฟนสเปอร์ด้วยนะ ได้แกเรตเบลมาเล่นแบบยืมตัว จนจบฤดูกาลนี้นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซลคิโอเลกูลอนกันนะครับก็สโมสรสเปอร์ครับบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับเซลคิโอเลกูลอนเรียบร้อยนะครับเมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับดีลนี้นะครับก็แมนยูก็พลาดไปแบบเป็นทางการแล้วนะครับสเปอร์เซ็นสัญญากับเซลคิโอเลกูลอนนะครับในราคา สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์นะครับ กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้นะครับก็มีความสามารถที่โดดเด่นในช่วงของการยืมตัวกับไซบีย่านะครับพาไซบีย่าคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพลาดดีลนี้ในนาทีสุดท้ายเลยเพราะอะไรนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ไม่โอเคกับการซื้อกลับ สเปอร์โอเค คือเอาตรงเลยสเปอร์อ่ะคือไม่ได้ยึดติดอะไรมากนะครับการซื้อกลับก็ซื้อกลับไปแต่ว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรอัลมาดริดไงในการเซ็นสัญญากับแกเรตเบลอะไรอย่างเงี้ยครับรายละเอียดมันดูดีนะครับแล้วที่สำคัญก็คือสเปอร์เนี่ยโอเค ยังไงก็ได้นะครับในการที่จะซื้อกลับการซื้อกลับตัวเลขเหรอครับ เขามีการพูดถึงประมาณสามสิบห้าล้านยูโรหรือประมาณสามสิบสองล้านปอนด์ในสื่อบอกเป็นตัวเลขไว้ประมาณนี้แต่ผมเองเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจในตัวเลขที่เขาพูดกันอยู่นะครับคือการซื้อกลับอะสเปอร์ยังไงก็ต้องได้กำไรโอ้ก็ได้กำไรตั้งเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ได้กำไรห้าล้านปอนด์ก็โอเคอยู่นะถ้าเซคิโอเรกูลันเล่นดีอะ คือสเปอร์ซื้อมายี่สิบเจ็ดล้านปอนด์ขายสามสิบสองล้านปอนด์ก็ win-win นะครับก็ตามนี้นะครับก็โจนาธานบาเนตตัวแทนของแกเรตเบลก็ดีลของแกเรตเบลก็จบไปแล้วเซคิโอเรกูลันก็รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับแฟนสเปอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮัสเซม เอ ยู อาร์ นะครับแล้วก็เมมฟิสเดปายนะครับคือเรื่องราวเมื่อคืนนี้นะครับผมผมอ่านจากรายละเอียดของแต่ละคนเนี่ย ฮัสเซม เอ ยู อาร์ เนี่ยความหมายสำคัญก็คือเขา ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์เนี่ย อาร์เซนอลสนใจนะครับแต่อาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นนะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปเลยผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอย่างจูนินโญ่เปเยอาเปเยบูกาโน่เนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเฮ้ยข้อเสนอมันยังไม่ได้มาเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนเมมฟิสเดปายเนี่ย คือจริงๆแล้วสัญญาถ้าผมจำไม่ผิดนะ แปดหรือเก้าเดือนนะสัญญาไม่ถึงปีอ่ะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนาก็เล่นแง่นี้เหมือนกันนะ รอให้สัญญานักเตะหมดลงแล้วก็เซ็นฟรีมกราคมนี้คือเล่นสไตล์นี้เลยอ่ะ คือรอได้ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะนะครับทีนี้ ผมเชื่อว่าเนาะสโมสรต้นสังกัดเขาอะแทนที่จะได้เงินน่ะ กลับรอให้หมดสัญญาเนี่ยเขาคงจะไม่โอเคด้วยหรอกเขาต้องหาทางต่อสัญญาให้ได้นะครับผมแค่ยืนยันว่าอาร์เซนอลน่ะอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่ได้ยื่น ยังไม่ได้ยื่นนะครับในดีลของอาฮัสเซม เอ ยู อาร์ คือตกเป็นข่าวว่ายื่นแต่ยังไม่ยื่นส่วน เมมฟิสเดปายก็เช่นกันที่บาร์เซโลนาจะดึงตัวไปอ่ะ คือในข่าวมันออกมาอีกนะว่า สถานการณ์เลวร้ายในเรื่องของการเงินของบาร์เซโลนา มันทำให้ขยับไม่ได้ไงแต่ผมเชื่อว่าเนาะมันมันมีทางออกอยู่แล้วล่ะเรื่องผมคิดว่า ในข่าวอ่ะ สถานการณ์การเงินที่เลวร้ายของบาร์เซโลนาเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงหรอกเพราะสโมสรยังคงอยู่ได้นะครับก็ตามนี้นะครับมันอาจจะมีอะไรพลิกล็อกใน ในในการจัดการทีมของโรนัลด์คูมันก็ได้ว่าเมมฟิสเดปายคุณไม่ต้องเอามาหรอก ไวนัลดุมก็เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้นะเป็นเป็นเรื่องภายในของสโมสรเนาะที่ในสื่อคาดการไว้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปกันนะครับเรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปในเช้าวันนี้เนี่ยก็จะมีการพูดถึงนะครับประตูที่เปิดกว้างขึ้นกว่าเดิมความหมายก็คืออย่างนี้ครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยมีสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับถึงปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าในช่วงปีสุดท้ายเนี่ยเขาจะพักหนึ่งปีนะครับพักหนึ่งปีหลังจากหมดสัญญาแล้วค่อยกลับมาวงการฟุตบอลใหม่นะครับซึ่งเวลานั้นเองเนี่ย ลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนแปลงไปนะในช่วงที่ไม่มีคล็อปแต่วันนี้นะครับเรียรอยมาตาต้านะครับนักข่าวของ Inflex Football นะครับได้มีการพูดถึงว่า คำถามสำคัญมากมายที่แฟนๆนะถามคล็อปก็คือเขาจะต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลไหมเนี่ยเขาได้รับคำตอบจากเจอร์เกนคล็อปนะครับว่า ผมเหลือเวลาอีกสี่ปีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าวงการฟุตบอลเนี่ยมันเหมือนกับทุกวันที่จะต้องทำงานนะครับและคิดว่าอีกสี่ปีเนี่ยผมจะต่อสัญญาไหมล่ะนะครับถ้าผมไม่ต่อเนี่ยผมก็เที่ยว แล้วก็หยุดกับลิเวอร์พูลไม่รับงานนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็จะกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลอีกครั้งนี่คือ step เดิมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับคล็อปก็พูดประมาณว่า อ่าวงการฟุตบอลมันนิรันดร์นะคือมันไม่มีวันหยุดอะเอาตรงๆเลยนะครับซึ่งก็เป็นเป็นนักข่าวนี่แหละที่เอ้ย มันอาจจะไม่ต้องพักก็ได้นะอะไรเงี้ยพักไปเดี๋ยวลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปแล้วทำไงล่ะอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะการที่คล็อปต่อสัญญาสี่ปีมันก็ดีแล้วแหละถ้าเขาจะพักปีนึงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วแฟนลิเวอร์พูลคงไม่ให้พักหรอกนะครับเอาถึงเวลานั้นคอยว่ากันนะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของคาร์โลอันเชลตินะครับต้องชื่นชมนะว่าอันเชลติเนี่ย เปลี่ยนเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ผมรู้สึกว่าเขาจะลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้นะครับตามรายงานนะครับว่าอันเชลตินะครับจะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่อีกหนึ่งคนนะครับเมื่อคืนนี้เกมคาราบาวครับก็ชนะซาวฟอร์ด สามศูนย์ นะครับรูปทีมโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็อันเชลตินะครับมีตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ต้องการเพิ่มเอาตรงๆเลยนะครับตอนนี้นี่ก็อยากจะยืมตัวฟิคาโยโจโมลี่จากเชลซีนะครับแล้วก็มีใครอีกอีกหลายคนเลยแต่ตอนนี้จะขายกิฟฟี่ซิกุซัน โมเสคีนนะครับที่ อยากจะขายออกไปอะนะครับ แล้วก็ ใครอีกนะ เอาตรงๆเลยเนาะ list ของอันเชลติคงจะมีแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะเสริมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสกอตต์โฮแกนนะครับซึ่งเป็นนักเตะของสโมสรแอสตันวิลล่าต้นสังกัดนะครับตอนนี้นะครับก็ย้ายไปร่วมทีมสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับทีมที่เป็น partner กันนะครับก็เซ็นสัญญา สี่ ปีไปเลยนะครับโฮแกนเล่นตำแหน่งกองหน้านี่ก็จะไปช่วยเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยให้ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกให้ได้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดกันนะครับ วันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดมีประเด็นนะ คือทะเลาะกับบอร์ด บอร์ด บอร์ดไม่ใช่บอร์ดทั้งหมดนะครับ แต่เป็นบอร์ดคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการเซ็นสัญญากับดีแคลไรซ์นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับ ว่าข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ย ที่จะขอซื้อดีแคลไรซ์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะ แต่จะมีคณะกรรมการในการเซ็นในการซื้อขายนักเตะอยู่คน สองคนนี่แหละ ที่ไม่แน่ใจว่าไรซ์เนี่ย จะแก้ไขข้อบกพร่องทางเทคนิคนี้ได้นะครับ คือเอาตรงๆเลยเนาะ playmaker ความหมายสำคัญของแฟรงค์แลมพาร์ดพูดประมาณนี้ว่า playmaker คนนี้ไม่น่าจะตอบโจทย์ได้นะสำหรับดีแคลไรซ์เนี่ย กรรมการก็แย้งนะครับทำให้ดีลนี้เนี่ยอาจจะชะงักไป คือโอกาสที่ดีแคลไรซ์จะมาอยู่กับเชลซีเนี่ย น่าจะยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เชลซีมีของดีเยอะนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวเบื้องหลังของโอบาเมยองกันนะครับ คือตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยต่อสัญญากับโอบาเมยองได้ แต่มีเรื่องราวเบื้องหลังเปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเซ็นสัญญา สาม ปีนะครับ ตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่าสโมสรที่อยู่เบื้องหลังในการที่จะขอเซ็นสัญญาฟรีกับโอบาเมยองก็คือบาร์เซโลนาครับ เป็นเรื่องจริงครับที่บาร์เซโลนาสนใจโอบาเมยองนะครับ แต่ท้ายสุดเนี่ยความสุขที่เกิดขึ้นจากการคว้าแชมป์สองแชมป์นะครับ ก็ถือว่าโอบาเมยอง happy ก็เป็นที่มาที่ไปของการต่อสัญญาฉบับใหม่ ฉะนั้นสโมสรที่มายื่นข้อเสนอในช่วงที่ สัญญายังไม่หมดก็คือบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจเอลอาโซโลกันนะครับ โจเอลอาโซโลคือใครนะครับ เป็นนักเตะของสวอนซีนะครับ ตำแหน่งกองหน้าสวมเสื้อหมายเลขสิบหกนะครับ วันนี้เขาทำอะไรล่ะ เขาตกลงย้ายไปร่วมทีมเจนัวแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไปเล่นในกัลโช่ซีเรียแล้วนะครับ แล้วก็ ก็ตอนนี้สโมสรอนุญาตแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับ เรื่องราวของสตีเฟนแม็กกินนะครับ สตีเฟนแม็กกินนะครับ ก็ย้ายไปร่วมทีมสโมสรฮิบาเดียนนะครับ ในสกอตติชพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเซ็นสัญญาตลอดฤดูกาลนะครับ ก็กล่าวอำลาเพื่อนๆในสโมสรในสนามซ้อมเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ตลาดนักเตะล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็จัดให้กับแฟนสรุปข่าวแล้วนะครับ เรื่องราวในการย้ายทีมนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็วันนี้ก็จะไม่มีข่าวอะไรมากมายนักนะครับ ก็พลาดทั้งสองดีลนะ ก็ แจ็คกิลิสจบไปนะครับ ต่อสัญญาเมื่อวานก่อนนู่น เซร์คิโอ เรกุลอนไม่เอาเรื่องของสัญญาซื้อกลับก็พลาดตัวไปนะครับก็สัญญาซื้อกลับในสื่อบอกไว้แค่ได้กำไรแค่ห้าล้านปอนด์มันก็โอเคนะ win-win นั่นแหละแถมมีนักเตะมาใช้งานด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวสำคัญคือเบล เบลนะครับก็จบแล้ว มามาเล่นให้กับสเปอร์ยืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับส่วนเรื่องราวของอาลีที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดนั้นเนี่ยเป็นรายละเอียดที่ยังเจรจากันอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ